พระปิดตา ออกวัด ลาดปะขาวนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ปลุกเสกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพุทโธ อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ 3-4 พันนะครับ พระปิดตา หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ออกวัดลาดป่าค้าวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพุทโธ คือพระแก้วฟ้าชอบนะครับ ชอบส่วนตัวก็เลย บูชาไว้นะครับ บูชาเก็บไว้นะครับ ราคาก็พอ สู้ได้นะครับ ไม่แพง 3-4 พัน นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเทียน นะครับ อันนี้คือชอบส่วนตัวก็เก็บสะสมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับ เป็นพระ ที่พระแก้วฟ้าศรัทธานะครับ หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัย เมืองหนองคายนะครับ อันนี้เป็นพระ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อพระไสย จะมีหลาย หน้านะครับ จะมีหน้ายักษ์ แล้วก็มีหน้านางนะครับ อันนี้ก็ธรรมดานะครับ เขี้ยวเสือนะครับ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปาน หลวงพ่อสาย จานกอหญ้าหน้าหนูหูแมวตาลูกเต๋านะครับ ของแท้ดูง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่นะครับ ชอบเก็บสะสมไว้นะครับ อันนี้มีดหมอนะ อันนี้พระหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตนะครับ